Happy Anniversary Happy Anniversary
Happy Anniversary
นี่ test ทำดอกไม้ให้แฟนครบรอบ 10 ปี Back to basic เริ่ม ขุดความรู้ชัดๆ จะจำได้ไหมวะเนี่ย เราจะ test ก่อนทำจริง ปีนี้นะคะ เราตั้งใจจะแบบว่าพับกุหลาบให้เขา เพราะว่าตอนที่คบกันปีแรกอะเราพับกุหลาบให้เขาไง ตอนนั้นอะก็คือพี่บอลก็ยังไม่เป็นดารานะ ก็เราก็ยังเป็นแบบนักศึกษาด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ย คิดว่าทำอะไรที่มันเรียบๆดีกว่า ก่อนหน้าปีที่ผ่านมาเซอร์ไพรส์อะไรกันมาเยอะ แล้วก็เจอมรสุมอะไรกันมาเยอะแล้ว ปีนี้ว่าจะลองเรียบๆง่ายๆเฮ้ยจูนก่อน มัน เฮ้ยทำไมมันยากจังวะ <laughs> เอาใหม่ <laughs> ไม่ได้ว่ะปุ๊บ โอ้ยถ้าฝีมืออย่างนี้ ย้อนกลับไปเป็นคน10 ปีที่แล้วดีกว่า
A few moments later.
ตอนนี้มันเริ่มได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วเว้ย นี่ มันโอเคขึ้นในระดับหนึ่ง ลองทำไปเรื่อยๆก่อน ดอกจริงๆที่อยากให้อ่ะเป็นไซส์จัมโบ้ เพราะ10 ปีที่แล้วทำเป็นดอกเล็กให้ แต่10 ปีเนี้ยก็อยากทำเป็นแบบใหญ่ๆให้ แต่ว่าไม่ทำเป็นช่อนะ เหนื่อย เอาเป็นดอกเดียวพอ หลังจากที่เราซ้อมพับกุหลาบไปแล้วนะ สิว <gasps> นี่มีสิวด้วย ซื้อของอุปกรณ์มาครบแล้ว คิดว่าครบก็จะมีกระดาษสีแดงสำหรับกุหลาบ กระดาษสีดำสำหรับแบบว่ากะว่าเอามาห่อ จริงๆอยากซื้อสีน้ำตาลแต่มันไม่มีก้านไปเดี๋ยวเราเริ่มเลย นี่ เอาใหม่ เอาใหม่เลย ว้า โอเค เดี๋ยวมาเจอดับต่อไปค่ะ
One day later.
เฮ้ยรอบนี้ดีทุกคนดู เอาไว้เองได้ไหมวะ เราเขียนว่านี้ Happy Anniversary 10 ปี เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไว้ให้พี่บอลดู
Happy Anniversary ครับ10 ปีครับ
เธอไม่กล้ามาลงมานอนเลย
Happy Anniversary 10 ปีครับ เร็วมันไม่แต่งตัวเลยอะ ยังนอนกินผ้าห่มอยู่เลยครับเร็ว
เร็วเธอ
Happy Anniversary 10 ปีครับ
เปลี่ยนมาซื้อ
ภูมิใจหน่อยดิ
ทำเสร็จแล้วค่ะ
มองกล้อง เห็นตาด้วย เอานะครับเอามาเร็วเอามาเร็ว เอามาเร็ว โอเคครับ
แกงตัดหน้า ตอนแรกแม่งว่าจะแกงเหมือนกัน แต่กลับซะเช้าเลยมึง เราต้องแกงกลับ เราต้องอย่ายอมทำหน้าคือไม่ได้เลยอะ Happy anniversary Happy anniversary
Happy anniversary
อย่าคิดว่าแกงได้คนเดียว
โอเค โอเค
เอาเลยครับ
ได้
น่ารัก นี่นะโอเคสวยๆเลิศๆและที่สำคัญนะไม่ได้รอซื้อนะเพราะทำเองค่ะจำได้ไหม
อะไร จริงเหรอทำตอนไหนอะ
ก็ทำตอนที่ทำอ่ะ
สมัยก่อนที่ทำเป็นดอกเล็ก
ไม่ได้พับกุหลาบมา10 ปีเลย
ใช่ของพี่ก็ย้อนรอยเหมือนกันที่แรกว้า
แต่ว่าเขาทำไว้ตั้งแต่มาลืนแล้วว้า
แต่เขาไปซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะ
ทำให้เธอ
ใส่แว่นทำไม
ตาแดง
เออ
คือตอนแรกอะเขาก็จะแบบให้เธอแบบที่เธอให้เขาแต่พอดีว่าเธอไม่กลับมาเลยก็เลยกลายเป็นว่าเขาต้องมาให้เธอในสภาพนี้
พี่ยังแต่งตัวดีอยู่เลยไม่ให้ดอกไม้มาตอนเมื่อกี้
ไม่จำเป็นหรอก Love you ครับ
แล้วอยู่ครับ
เย้ mission complete แล้วแต่ละรูปตอนนี้ก็คือ
เหมือนพระได้ดอกไม้
โอเคจบเถอะไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายก่อนคนบ้าครับเจ้าคนบ้า